ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูฟาร์มบ้านนี้ละสัตว์
เฮ้ยกูถามจริงเหรอเขาปรับ drop แต่ลูกซองปะ
กูว่าเขาน่าจะกูอยากให้เขา nerf ลูกซองไว้เหี้ยกูเห็นแม่งแข่งกันแล้วเถื่อนเกินอะลูกซองอะ
เออ
nerf หน่อยก็ดีนะไอ้เหี้ย
แรงจริงเฮีย
เอาพี่ถ้าลูกซองมันไม่เม็ดเดียวมันจะเรียกลูกซองไหมเนี่ย
แต่ว่ามันแบบนั้นมันก็ดีแล้วนะพี่ว่า
มันเม็ดเดียวก็จริงไอ้เหี้ยแต่แม่งเฉียดเฉียดก็แตกอะไอ้สัตว์
แต่บางคนยิงก็ไม่น็อกนะ
ฟูเซนแตกหนึ่ง MG แตกหนึ่ง โอลิมปัสก็คือโอลิมปัสเลยนะ ทำไมธีรทรได้งัดเมืองบ่อยจังวะ
ก็ชนะตลอดอะ ประเด็นหลักงานชนะตลอดด้วยดีครับ
เรางัดเมืองแพ้สักรอบยังอ่ะ
ดูว่า เราได้งัดจังหวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอานี่ครับแมน
ยัง
เออเรายังไม่ได้งัดเมืองเลย
โอ้มึงก็ดูหน่อยได้ใครไปปฐมพงศ์กับเอ็กเซอร์ซิตเหี้ยปฐมพงศ์นี่เล่นทั้งวันทั้งคืน
ไม่มีเลย
ช่วยพายไม่ได้หรอกเมื่อวานเลิกกันเช้า
ยิงไม่คมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงไล่เหี้ยแม่งเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย
ตอนกูเลิก8 โมงอ่ะ
เอาดิ
เออ
ไปกับเพื่อนกูปะล่ะ
คือมึงเลิกปุ๊บกูมาคือก็ไม่มาเลยใช่ไหมมึง
รอเหี้ยอะไร
เลิกบ่ายโมงเฉย
รอเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแบตหมดไงไอ้สัส
แบตคอมหมดไอ้เหี้ย
เมื่อคืนเล่นจนแม่งแขนแข็งหมดอะเอี้ย
แบตมีคนไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้แชร์ลิงก์ stream เลยคนเข้ามาดูมาฝากแชร์ให้หน่อยนะครับ
มันเคยโดนว่าไอ้แชร์บ่อยๆแล้วแบบมันห้ามเราแชร์ประมาณ7 วันได้มั้ง
เคยแล้วพี่
เออพี่ก็เคยโดน
แชร์ตอนที่มันแบบแชร์ลงกลุ่มแบบกดรัวๆได้อะ โดนตอนนั้นแหละ ทีนี้มันกดรัวๆแบบนั้นไม่ได้แล้วนี่พี่มันเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนี่
ของพี่กดในโทรศัพท์อะเวลาจะแชร์
อ๋อเออว่ะในโทรศัพท์กดได้นี่หว่า
มันเลือกไอ้นี่ได้ใช่ เราต้องเอาจากโทรศัพท์มากดแชร์เอาอะ
โอ้ของ
โคตรฟูเลยนะจ๊ะ ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่กู MP6 30 นัดอะตอนเนี้ยมีอยู่แค่นี้จริงๆ
ของโคตรฟูไอ้สัตว์
เกมหลุดอีกเออดีเหมือนกันนี่
ดูของแต่ละคนดิ
เดี๋ยวกูว่าน่าจะหลุด เดี๋ยวกูก็น่าจะหลุดมั้งไอ้สัตว์เพราะกูไม่ได้เล่นเลย เพิ่งวอร์มไปตาสองตาเอง
แต่วันนี้ SW มีป่ะวันเนี้ย
เหมือนมีนะ FW วันเนี้ย
เออนั้น SW อาจจะเซเว่นนี่ก็ได้
มันเห็นอยู่
เป็นบนใช่ไหม
เมื่อเห็นคนลงเมื่อไหร่มัน
เห็น
เออ
ไอเซเว่นี่รู้ว่ามีแต่แค่ถามเฉยๆไงว่ามี FW ไหมถ้ามีก็คือ FW เลย
เฮ้ยกูยังไม่มีทักอันไหวเฮียคุณพระ
เฟิร์สมี6อันตรงนี้มีอีก1มาเอากับกูได้นะ ล้างรอ
ซื้อวัสลีนเหรอ
ผมเพศของว่ะไอ้เหี้ย
ผมเพศจริงไอ้เหี้ยของตอนเนี้ย
เป็นหมด
เอฟเอฟฟูเซนหมดนะเว้ย
ผมเพศไม่เท่าไหร่เนี่ยเสือกเกมหลุดใส่กูด้วย
เจมส์ฟาร์มนานเกินมาเร็ว
มาพ่อใครจะไปก็ไปนะ
ฟูเซนหมดเอ็มจีตายหนึ่งได้ปะ
เออ
ฝึกเล่นเน็ตต้องเอาจะยิงโดนมันน่าจะโดน
โอลิมปัสตายอีกหนึ่งด้วยเว้ย
วันนี้ขอไฟดุดุ
ห้าหก
เมื่อวานนะได้ไฟดุหลายไฟอยู่พี่แต่คนไม่ครบ
เออ
เอ้าเข้าเกมแล้วเกมหลุดอีกรอบอีกเออดีเจริญ
ไอ้เหี้ยกูเป็นแบบมอนแล้วเข้าแล้วแม่งไม่มีให้กดให้เข้าไอ้เหี้ย
เจริญไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เออกูต้องออกเกม
มันบั๊กเว้ย
มันเพิ่งมาเป็นตอนแพทนี้แหละ
ใช่มันมาเป็นแผ่นเนี้ยไอ้เหี้ยจะบอกว่าได้เล่น2คนอีกแล้วนะ
ไอ้จอนก็หลุดเหรอ
เออ
โหลดไม่โหลด เอาไปหมายถึงไอ้นี่ก่อนหน้าเนี้ย
แล้วมึงกดเข้าได้เหรอ
มันหมายถึงก่อนหน้านี้ตอนยังไม่ซ้อม
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนะ
เจมส์ฟาร์มฟูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยออกได้แล้วเจมส์
เข้าไปกูบอกเลยกูจมวงฟาร์มกูพูดแค่นั้น
ที่ไฟตายหนึ่ง
คิดว่ากูตายไปเลยแค่นะรอบเนี้ย
ไอ้บนเราก็ไม่เจอใครอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ออกช้าก็แบบช้าเหี้ย
ออกช้าอยู่แล้วมันงัดเมือง
ๆอะไรหมายถึงอันเนี้ยนะ สบายนะ
สวายไม่เจอไปเจอทางสะพานอ่ะ
สะพานเนี้ยเหรอ
เออนี่
เราจะข้ามสะพานนั้นเหรอ
ดูทรงก่อน
ไปดูเออดูต้องไปดูส่ง
วงบีบยังวะ
แต่มันไม่น่าเกี่ยวอะไรหรอกมันน่าจะไปซ้ายอยู่แล้ว บีบแล้วเจมส์
เออคิดว่ากูเล่นเพราะว่าเล่นฝาไปก่อนแล้วก็ได้ไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
อะไรวะ
เข้าได้ยังเจมส์
เพิ่งเข้าได้
เออ
มึงมีกดให้เข้ามาด้วยเหรอ
มี
ตามไปเลย
เอ้าเฮียทำไมกูไม่มีวะ
แก้แล้วเปล่าต้องออกเกมเข้าใหม่ยัง
อะไรมึงหลุดเหรอไอ้มอน
ไม่หมายถึงวัน
เมื่อวานเนี่ย
ก่อนหน้านี้
เมื่อวานกูก็เป็นมันจะขึ้นซ้ายขวาแล้วกดไม่ได้ใช่ปะ
จะขึ้นแบบ เออค้างด้วยไอ้เหี้ยกด ESC อะไรก็ไม่ได้
ขึ้นเป็นแถบแต่ไม่มีปุ่มกดอะเอาง่ายๆ
โอเคกูออกแล้ว
ออกทำไมไอ้เจมส์เล่นก่อนดิ น้ำมันถึงว่ามึงอะดูด้วย
ถึงอยู่แหละ มีอยู่ครึ่งถังอ่ะ
ถึงอยู่แปลว่าอะไรวะ
buggy มึง เอา buggy มาก็ได้เจม
นึงกูเปลี่ยนเอารถล้อไปเอารถล้อดีกว่า
โอ้ยมาทางนี้แล้วเอา buggy ก็ได้มั้งมี buggy อยู่ตรงนี้ก็มีรถอีก
นี่รถล้อกูอยู่ตรงกูเองเนี่ยใกล้ๆเนี่ยไม่ถึง100 เมตรน่ะ โอ้ยเชี่ยยุงกัดสัตว์
มึงเอายาก่อนไหมน้อย
ประมาณหนึ่งก็ได้กูมีสองอันละ
ไอสัตว์กูเก็บมาตั้ง8 อันมึงเอากี่อันเนี่ย
เออเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้กูด้วย
เอามาสองอันก็ได้ ไม่รู้เก็บไว้ให้เจม
โยนให้จอนไปเลย4 อันอะ
แต่มึงก็เก็บไว้ให้เจมเลมอนกระเป๋ากูเต็ม สามอันละ
แสดงว่ากูจนสุดสินะ
ตั้ง
โอ้โห49 คน คงยังหนึ่งยังอัพไม่เสร็จ
งับ
งัดเมืองกันเลย
งับเมืองเยอะ
หลุมเหี้ยอะไรวะเนี่ยเจ็ดแม่
เฮ้ยค้างเฮียอะไรอ่ะ เอาละเฮียแมปเขาเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
กูก็ค้าง
เออ
เอาค้างตรงที่เดียวกับมึงเลยเมื่อกี้
แสดงว่าแม่บักตรงนั้นอะเพราะตอนแรกตอนนั้นกูที่กูเคยขับตรงนั้นกูก็ค้างเหมือนกัน
แมปมั้ง ไปดักเคไมตรงนี้ดีกว่าวะ แมปบั๊กอะ ค้างแล้วก็ยิง
เล่นขอบอย่างนี้ได้นะเว้ยเราอ่ะ กูว่าเส้นนั้นอาจจะเยอะว่ะ
หรือจะขึ้นเขาวะว่าเขามีคนปะ
เล่นนี่ดีกว่ากูอยากลองเล่นเนี่ย เพราะกูเห็นแต่ละทีฝั่งขวาในแข่งคือฝั่งขวาคนน้อยมากเลยเพราะคนมันจะเข้าไป
อาจจะขึ้นไปส่องตรงนี้ได้นะเว้ยมอน
ทำนองนั้นอะไรก็ได้แต่อยากเล่นฝั่งขวาของแบบ
ตรงนี้มี
เวซ้ายเรามีวิธีเล่นอยู่แล้วไงกูอยากรู้ว่าถ้าเราต้องมาขวาเราจะเล่นได้หรือเปล่า ซ้อมหลายๆเว
ขวาถ้าเราไปขวาจริงแล้ววงไปซ้ายจริงไอ้สองตัวบ้านเนี้ยมันชอบออกเว้ยเราต่อแล้วส่องได้
ใช่แล้วบ้านเฮียนี่เราจะไล่ได้ง่ายด้วยอะไรประมาณนี้
ต้องส่องดีๆอะมาไอ้บ้านลิควิด ถ้ายังดักตอมออยู่ก็ตามก่อนนะน้อง
เออ
เดี๋ยวส่องเขาให้
จอดแล้วส่องตมก่อนก็ได้
น้ำมัน75เพนน่าจะถึงอยู่แล้วปะ
เขาเงียบว่ะไม่มีใครเดินเลย
ต่อว่าเหมือนจะไม่มี
กลับไปส่องก่อนวงอัพดีกว่าไม่ทันละวงอัพละไอ้เหี้ย
ไปดิ พวกไปตอนนี้ได้อยู่นะแต่ยังไม่ได้ดูสลัมยังไม่ได้ดูตมเลยอะ
เนี่ยวงเราด้วยมั้งเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านนี้น่าจะว่าง
โหยัดแม่ วงยังแรงกูบอกเลย
ไปดิต้องข้ามก่อนอะ
บ้านนี้น่าว่างตอมอไม่น่ามีถ้ามันจุ่มวงดักก็กูยอมแค่นั้นละ
นี่มันอยู่กราฟกูกัน
เอ้า จุ่มวงเหรอ
เออมันยังบอกกันอยู่เหรอ
กูขึ้นเขาไปส่องให้ดีกว่ามึงจะเอาบ้านไหน หรือมึงจะไหลซ้ายหรือมึงจะไหลซ้ายไปดูมาฟ้า
บ้านที่มึงลากกราฟไปเลย เนี่ยอยากได้ประมาณเนี้ย
เขามันไม่มีคนอ่ะ กูขึ้นต่ำๆให้
เนี่ยส่องไปอย่างนี้เลยส่องไปเรื่อยๆเลยเราอะ
อยู่ไกลจัดกูนึกว่าวงสามไอ้เหี้ยแม่งบีบอยู่เนี่ย
บอกแล้วเหี้ยเวลาอยู่ไกลวงมันแรง
มึงขึ้นเขายังไงไง
ขึ้นมาเลยอะ
สอง สองบ้านดิ
อัปเปอร์อินฟินซัดกัน
กูขับเฉี่ยวบ้านให้เฮียจบ
อัปเปอร์ชอบเล่นกัดก้านะ มีปะวะบ้านใกล้อ่ะ
บ้านเนี้ยเข้าได้ก่อนบ้านเนี้ยมากูอะเข้าได้ก่อน
เออรู้แต่กูอยากดูบ้านใกล้นิดหนึ่งอะมีไหมวะ
แค่มองไม่เห็นว่ะต้องให้พายส่องอะ
เป็นไงบ้างวะ
บ้านไหนบ้านกูไม่มี
เต็กกูเต็กกู
มี มากูบวกกันอยู่
ไม่กูหมายถึง
แล้วก็บ้านใกล้มี
mark กู
บ้านใกล้มีเออ
mark กู mark หนึ่งอ่ะไม่ใช่กราฟกู
มี
อ่า
เฮ้ยเฮีย เขามีคนในสัตว์ เกือบเกมยัดแม่ดีนะกูเห็นนี่เฮียมันไม่ยิงกูมันล่อกู
ไม่เป็นไรไล่จากตรงนี้ไปก็ได้เดี๋ยวเราไป
ไอ้บ้านเขามีคนเอาไว้ระวังไงมัน
เฮ้ย
บอกแล้วบ้านเขามีคนในพายเจ็บเป้า
โดนโอ้โหไอ้เหี้ยบ้านนึงต้องเอารถมาบังอ่ะ
รถบังเลยรถบังเลย
กูโจกอยู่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 
เออเดี๋ยวกูสวดให้
พายอย่าคานมาตรงนี้
กูโจกอยู่แล้วนึง ตะวองให้ไหนลุง
เกือบเกม
รอดละ
เปิดแล้วกูสวดให้ได้
มันคือเคทีนะเว้ย
เฮียกูเกือบมันเพิ่งขึ้นมาเว้ยดีนะกูไม่เกมเฮียกูเห็นพอดี กูเกือบขึ้นไปไร้สัตว์
เราแยกไปคุมเต็กหนึ่งด้วยนะ
จับ
เฮ้ยเฮียมีคนข้ามสะพานพร้อมกูโอ้โหเย็ดแม
แล้วมึงไม่ได้ดูก่อ่นข้ามหรอ
อันนี้ออบิท
เฮ้ยเฮียอันนี้ทำเฮียไม่ได้หรอกมัน นั่งมาจังหวะข้ามพร้อมกันนะ
อ๋อกูนึกว่าโดนกลางสะพาน
เจมแล้วมึงไม่เปิดเสียงเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
เปิดกูเห็นกูโผล่มาแล้วมันเห็นพอดีกูเบรกไม่ทันแล้วเมื่อกี้
ไม่บือไปอันนี้เจมันหลุดไงไม่งั้นไอ้เจมันไม่ตายหรอกถ้า timing ปกติ ไม่ให้สองคนบ้านบนได้ไหมกูจะเล่นแยกบ้านล่างเราจะแยกอย่างนี้เว้ย
ได้กูไหวกูไหว
เก็บรถแล้ว
แล้วกูเสียอะไรไป
ไม่เป็นไร buggy บ้านกูมีดอกอีกคัน
อินฟินเหรอวะเจม
ออบิทออบิทตี้ยิงไอเจมออบิท
นึงอยู่เว้ย
เจ็บเจ็บไอ้พายเจ็บเยอะโดนตัวอื่นยิงมา
อะไรคนเหรอ
เฮ้ยเฮียยังไม่ตายเหรอ
เอ้ยนั่นแหละอันนั้นแหละโอออบิทนั่นแหละถูกละ นัดเดียวจอน ไม่ตายวะนะกระสุนหมดด้วยโอ้โห
เออออบิทกับเคที
เฮ้ยดาวแล้วจอนมันดาวจอนมันดาวจอน
เคทีน็อกคนบนเขาคนหนึ่งนะเว้ยเคทีอ่ะ
สวยเพื่อน
เฮียเจมส์อ๋อมันหลายตัวนี่หว่าที่เห็นเลือดสาดๆอะเมื่อกี้ฮะ
ความรถขับ เออ มีรถขวาขอบวงกันนะมาร์คกูอะ
เฮ้ย เงียบก่อนดิเจม
รถมาไอมอน
มีรถอยู่ทางติ๊กสองอ่ะคือน่าจะเป็นตี้เศษของไอ้พวกนี้แหละ เลบิดนี่แหละ
ไปหาไอ้มอนนะกูเนียนรอ
เดี๋ยวกูช่วยเอง
ขับสเกลกูอยู่
มันจอดเนินต่ำของมึง
mark สอง
มันไม่รู้มึงนี่มอนรอฉกได้
แต่มันไม่รู้กู
mark สองกูนะ
ติ๊กหนึ่งนะ เอาได้นะเว้ย
มอนมึงรอดได้ปะกว่าได้
กูแอบอยู่
มอนยิงได้มอน
มุมกูเดินออกไปเอายากอยู่อะ
ไม่เห็น อยู่ไหนอะติ๊กดิ
ตามเสียงเลย
อ๋อเห็น
น่าโดน
ไอมอนเดินไม่
แล้วเห็นแล้ว
ระเบิดกู
ได้นะเว้ย
มันมุมมันบังอ่ะมุมบังอ่ะ
จะเอาใช่ป่ะกูเอานะ
ก็เอาเอง
ขวากูคนนึง
มันเล่ นมึงไอมอนปล่อยมันไปเลย
ถอยเลยถอยเลยมันเล่นเนินต่ำ ต่ำไกลประมาณมาร์คกู
MG มาช้าจังวะ
เออทำไม MG เข้าช้าจัดเลยวะเนี่ย
ไอ้พายรถมึงยังใช้ได้อยู่ป่าวะเพื่อน
ใช้ได้ใช้ได้
ไปเล่นไงไปรวมไงมันเดี๋ยววะ
เนินกูยังเล่นได้อยู่นะเว้ยมึงค่อยๆมาเว้ยมึงค่อยๆ
เออไปรวมไงมันเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ยังกูไปตามวงกูไป
มาค่อยๆมา
เออเออกูรู้แล้วกูต้องไปไก่พายอ่ะ
ตามวง
ตรงกูมีรถอยู่ไม่เป็นไร
ถ้ามันรู้ว่ามึงตัวเดียวมันอาจจะตี
มันคันเดียวเหมือนกันน่ะ
เสียงยิงกระบอกเดียวด้วยที่ยิงที่มันยิงเมื่อกี้
อยู่มาร์กกูนะไอ้มอน
เออกูเห็นแล้วมันขับออกไปแล้ว มีปืนเคาะอะไรให้กูป่ะศพตองอ่ะ
ยังไม่เก็บอาจจะมีอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรแบบแบบวะเมื่อกี้มากูอะ
เหลือแหละ ปืนเคาะไอมอนโคตรสว่างเลย ไปเก็บก่อนนะมอนมันน่าจะออกไปแล้ว
กูจะไปเก็บก่อนเนี่ย
มันออกไปลายไหนวะ MG อ่ะ
มันออกมาข้างหลังมักเออนั่นแหละ
มันออกไปลายติ๊กหนึ่ง เราไล่จากลายเราไปได้เว้ย
ได้ไอ้เหี้ยมาร์กกูวิ่งฟรีสองสามตัวเลยสองตัว
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
หมดมุมจริงนะ มันไม่มีรถเหรอวะเล่นบนเขาเนี่ยฮะ
ขโมยรถแม่งเดี๋ยวไอ้ตอง เกียร์น้ำมาบ้างก่อนนะ
เก็บดิเก็บศพเลย
ไปแทนบ้านว่านกัน
ไม่เอายาน้ำแล้วไม่เอายาใช่เจม
รถขับผ่านนะ
ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
ไปถึงไอ้เจมมาเอา
เอาให้เจมเลย
ฮะเจมส์พี่เจมส์ตายแล้ว
รถร้อยไปไหนวะไอ้ไนท์
ร้อยออกซ้ายไปอย่างงี้ เฮ้ย
มาร์คสี่ยังไม่ออก
หลุมมาร์กกูไม่มีคนไว้อะ แต่แม่งไกลเกินไปปะวะ
ว่าเวนี้ได้อยู่นะ
ไปไหนเพื่อน
ไอเวที่เราเริ่มเล่นจากสะพานขวาเนี่ย
ได้อยู่
คือคนมันน้อยเลยอ่ะ
เอาเออแต่มันจุ่มวงกันมั้งที่มันมาเยอะรอบเนี้ย
โอ้ยเจ็บคอว่ะ
ระวัง MG เขากระจายเอาเรานะเว้ย ว่าเขามีอยู่บ้านแน่ๆแล้วล่ะ
MG เหลือสองนี่ไม่ครบนี่ เหลือสองเหลือหนึ่งเลย
เนี่ยเงียบก่อนดิ เหมือนรถขยับอ่ะแป๊บนึงนะกูได้ยินเสียงรถ
จะได้พายขยับมาเยอะ
ตอนเราจะขับผ่านตรงเนี้ยเราหันดูซ้ายด้วยนะเผื่อเราเห็นมีรถจอดอะไร
เนี่ยถ้ามึงจะไปชนหลุมจริงมึงชนประมาณกลางหลุมอะ safe ชัวร์100%
หลุมไหน
ถ้ามึงจะไปชน mark สามปูนจริงอะเนี่ยไปปะ mark สามอะ safe
ไม่เล่นนี่เชื่อกูกูเคยเล่นแล้ว
ถ้าไปถึงอะ เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ขับงี้เลย
ขับผ่ากลางได้ไหม
ขับอย่างนี้
เออ
ไป อันตรายคือบ้านติ๊กหนึ่งแค่นั้นเว้ยลายเนี้ย แต่ถ้าขับเฟี้ยว โดนยิงตกยากอยู่
ถ้าห้องน้ำไกลว่างให้กูไปจอดวะมา
เล่นห้องน้ำไกลอุ้ยมีรถจะขับไปเล่นก่อนเพราะว่าดูก่อนดิ
เอาไงมึงจะหักเข้ามากูเปล่าไปบ้านว่างมั้น่ะ
บ้านว่างว่ะ
บ้านเอาบ้านหน่อยดิ
เล่นบ้านก่อนได้นะแล้วค่อยออกไปตี
กูไปให้ก่อนดีกว่าวะ เล่นบ้านก่อน
ต้องเก็บยางดีๆ เก็บยางก่อน มันหน่อยกูจะเก็บรถ
คือเราหลังแล้วไม่มีใครอยู่บนหัวแล้วอ่ะมันมีรถขับไปก่อนนะไอ้พายระวังนะ
เดี๋ยวกูเก็บ
ใช่มันมีห้องน้ำมาแล้ว ห้องน้ำติ๊กสามอ่ะ
ยางมึงก่อน ถอยกูนะ เสียไปรถหนึ่งเฮียเสียไปคันหนึ่ง
โหถ้ามีสี่คนคือสวยจัดเลยอะ
ไอ้นี่ก็สวยอยู่มุมรถ
เอ้ยมึงหันมาโฟกัสกูหน่อยดิห้องน้ำเนี้ยไม่ให้มันวิ่งปา
ปั๊มน้ำเนาะ
กูเห็นแล้วมันมีคนไง
ระเบิดกูอะ กูจะบิวรถแป๊บนึง
มันซูนเหมือนกันเว้ยมันทำอะไรลำบากเว้ย
น่าจะเป็น MG ป่ะเดี๋ยวกูช่วย
ยิงให้รถระเบิดเลยได้ปะวะ
กูเมาสโมก
กูดูตัวเจาะยาง
ยิงให้รถระเบิดเลยมันจะได้เล่นยากๆมันจะได้แหลกๆอ่ะ
ยิงเลยมึงยิงเลยแป๊บนึง
จุดไหนอะ แม่งเอารถติดห้องน้ำเลย
มันเล่นยากจริงนะเว้ยถ้าอยู่ในห้องน้ำแล้วรถระเบิดควันบังอะไรอย่างเงี้ย เผื่อรถแบบ
กระสุนกูจะหมดแล้วนะ
ตันทางมันด้วย
จะระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
น่าจะ MG ป่ะเหลือตัวเดียววะ
เฮียมันบังมันนั้นอะมันออกไม่ได้นะไอ้ยบนหัวเรามาไหวมอน
ต้องหันส่วนบนหัววะไม่งั้นรถเรา
เออ ใช่ใช่ไปหายพายแน่เลย
คันหนึ่งสองคนรถร้อยคันหนึ่งสองคน
เออ ถ้ามันมาที่กูบอก
จอดมันจอดบนหัวไอ้พายได้เว้ยมันจอดติ๊กหนึ่งได้
เออมันจอดมาร์คสาม แค่พูดถึงกู
องค์ล่า
เฮ้ย
น่าไปจอดตรงนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวองค์ล่ามันตีกู
รถเรา แป๊บนึง
มึงจอดรถกูขยับหน้าไปหน่อยดิหรือไม่เราก็สวนมันอะ
มา อันนึง มันแค่วงเดียวเว้ยมันอยู่ได้แค่วงเดียว ยอมเสียมกไปได้อยู่ รอส่วนมันด้วยนะไนท์
เออกูรอสวนมันอยู่เนี่ยแม่งจอด
สมกมีกี่ลูกมึงอ่ะ
สามลูก
กูใช้ของกูนะงั้นอ่ะ
เออมึงเช่ามึงเลย มันไม่โผล่เราหรอก เฮ้ยมันยิงใครมันยิงอินฟินน็อก
มันคือ KT
เกียร์ดีไม่ครบนี่
เหลือสาม
อินฟินบ้านนี้นะติ๊กหนึ่ง แต่เราต้องตีแบบนี้แหละเราต้องตี
อ่าพายวะ
เออเล่นเลยนั่นแหละ
แบบนี้แหละ
ไอ้ตรงเนี้ยแม่งก็จอดได้เหมือนกันนะไอ้มาร์คสามอะถ้าหลังเคลียร์ จอดแล้วปิดขวา ปิดห้องน้ำอะ
เออ พวกมึงต้องมาเล่นตรงนู้นแล้วมีหินอยู่
เจ็บถ้ามันเจ็บ มันเล็งเราไอ้มันสโมกเติมก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวอินฟินจะต้องออกนะเว้ยมันอาจจะชนห้องน้ำนะไอ้พาย ไอเน็ตมาเนี่ย
เห็นมา
ไหน รถ
พอเติมไปแล้ว
ขับต้องขึ้นเว้ย
ไป กูไปจอดมาร์คสามได้นะ
ไปก่อนเลยมึงไปก่อนกูเลยมึงไปก่อนเลย
ไอ้พายกูไปจอดไหน
มึงอย่ามึงมาบิวตรงเนี้ย
ไปจอดตรงมันเลย
มาร์คสี่เลยใช่ปะ
เออมาบิวตรงรถอะแล้วมึงสโมกยื้อไปก่อนมันจะลงแล้ว
เออกูบิวมาร์คสี่ดีกว่ามัน
สองคนยังอยู่ข้างบนอยู่นะติ๊กหนึ่ง
มึงสโมกยื้อไปนะ
เดี๋ยวก็ลงละเดี๋ยวมันจะลงละ
นี่เหรอ
มันจะมีเนินอยู่อะไอ้มัน
หินข้างๆดิไปหินนู้นเลย
ว่ามันกำลังจะลงแล้ว
ไกลเกินวะ
ลงแล้วคันเดียวสองคน
เอากูปะเนี่ย
เอาห้องน้ำเอาห้องน้ำ
เอาห้องน้ำดีสวยอินฟินมาจากแอมต่อนะ
ตายไป จอนตายแล้ว
เอาห้องน้ำแต่พวกยิงกูงงยิบหายเหี้ย
บ้านมีปะเนี่ยทำไมรู้สึกแบบ
มันออกไม่ได้ป่ะน่ะห้องน้ำอ่ะ
พวกยิงกระบาลกู ไม่รู้ไอ้มันมึงขับไปหน้ากูขับให้
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตีห้องน้ำป่ะน่ะ
มันจะตีห้องน้ำไว้
ไม่
ลองห้องน้ำมากูก่อนดิ มาเล่นห้องน้ำไม้เว้ย
เจ็บอีกตัวหนึ่งนะ
เออกูเอาให้เพื่อน
มาเล่นถนนว่ะมาเล่นข้างถนนว่ะเล่นข้างถนนมาสองกู
มึงต้องขับลายข้างหลังมึงต้อง
มาเล่นถนนสี่คนติ๊กหนึ่งอ่ะ เราค่อยๆเล่นนะพาย
ไอ้พายเดินลายขวากูค้ำไม่ได้กูล็อกไม่ได้
กู save กู save ไม่เป็นไร
เราไม่ทำเฮี้ยอะไรทั้งนั้นไหน
เออ
กูรู้แล้วหมายถึงถ้าเดินกูบอกไปก่อนไงถ้ามึงเดินกู
บ้านมีปะ บ้านมีปะวะทำไมมันไม่นี่กันวะ
ไอ้มอนระวังหลังออกมาไว้บ้านอ่ะ มึงเปิดหลังอะมอน
ว่าบ้านไม่มีเว้ยถ้ามีมันควรออกมาเล่นกับเรานะแล้วหลังมันปิดสักพักแล้วเว้ยไหน
สวยพาย
เฮียอยากมีกระสุนเยอะๆยิงห้องน้ำให้ระเบิดวะยิงได้นะ
บ้านไม่มีเราเล่นง่ายเลยเนี่ยที่เราอยู่ในบ้านก็ได้นะเว้ย
ใช่บ้านไม่มีเนี่ย มันเป็นขอบวงมาสักพักแล้ว
ไอ้ดับวะ
ถ้ามีป่านนี้มันต้องมันคือหลังมันเคลียร์มันควรมีคนมาซนตรงเนี้ย
เฮ้ย airdrop ตกข้างๆมึงอะจอนเห็นไหมขวา
เห็นแล้ว
เอ้ยกูเองไม่มีหมวก
น็อกอะ
เฮ้ย
อาสาน็อกหนึ่ง
เนี่ย MG ถึงแล้ว
แม่งน็อกหลังหินนี่เฮีย
ต้องให้มันล้มอีกตัวว่ะเดี๋ยวกูไปปิดให้ MG อ่ะปิดง่ายอยู่
อะไร MG อยู่ไหน
MG อยู่ห้องน้ำไงตัวเดียว
อยู่ห้องน้ำ ให้เพื่อนรอข้างหน้าได้สบายเลย
ทำห้องน้ำด้วยวะมอน
ก็ชนได้นะกูล็อกได้อ่ะ
ต้องชนทางซ้ายห้องน้ำอ่ะ
หลังห้องน้ำระวังโดนเนตนะเว้ย
เดี๋ยวมึงจะไปจอดปิดแถวนี้
ยังไงก็ต้องชนห้องน้ำอยู่ดีอะไอ้เหี้ยถ้ามาชนตรงต้นไม้อะไรอย่างงี้มันก็โดนฝั่งนู้นยิงแจมาอีก
กลางกูแตกอะ ต้องแอบเดินไปว่าวะไอ้เฮีย
โดน
มึง
30
ห้องน้ำ
ไปเดิน
วิแล้ว
อะไรก็ได้
ไปหินหน้าได้ปะล่ะจอนเดินไปหินหน้าได้ปะล่ะ
สโมกเล่นดิสโมกเล่นดิ
ครีเอทพื้นที่เล่นเองเลย
หัวแตกไปคนหนึ่งแล้วอ่ะสโมก
เอาไม่หน่อยดิ
หน่อย
แล้วมึงก็เดินออกซ้ายห้องน้ำอ่ะจอน
smoke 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 เดินหน่อย
เฮียมึงโดนใครยิงอ่ะไอ้จอน
เอายิงกู
โดนซ้ายยิงซ้ายกายยิง
ปั้นเดี๋ยวสมองให้
ลูกเดียวพอไหน สมองก็ยังอ่ะ
ปั้นสมองเปลี่ยนหน้าก่อน
อินฟินล็อกกูขาดเลยว่ะไอ้เหี้ย
มีสมองก็หลับไป
กูสมองปิดมันเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มึงเดินไล่กูได้ป่ะมึงเดินไล่สมองกูได้ป่ะมัน
ต้องมีคนล็อกตรงนั้นคนหนึ่งนะเว้ย
กูล็อกห้องน้ำให้มา
ล็อกห้องน้ำอ่ะเออ
ห้องน้ำไม่มีหมวกห้องน้ำไม่หมวกกูล็อกให้
มันปาระเบิดมา มันเดินได้ยังกูเดินนะ
จอมมึงมีระเบิดป่ะมึงมีระเบิดป่ะปาไปข้างห้องน้ำก่อนนี่เผื่อมันออกไป
กูเดินอยู่กูเดินอยู่
ห้องน้ำออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้มันออกมันโดน
ออกไปออกปาไปข้างห้องน้ำลูกหนึ่งก่อนก็ได้
กูดูให้กูดูให้มึงเข้าเล่นจะไม่ออก
ไปเลย
ปาเบิดมาปาเบิดมา
ล็อกตายเลย
ห้องน้ำตาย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 
ตายเลย
เหลืออินฟินเขาบอกให้กูหน่อยดิเขาบอกให้
สมอง
ไม่มีไม่มี
กูเดินหน่อยดิ
หมดสมองหมดกูรออินฟิมันยังอยู่ได้อยู่นี่หว่า
อาจจะเสียกูนะเว้ยถ้าไม่มี
หัวกูไม่มีอ่ะเออ
หัวแตกคนหนึ่งแล้ว
กูต้องเดินสายไว้มันไม่มีสมองเลยอ่ะ
เอออย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
ไปตรงนี้เล่นฟรี
ไม่ตรงนี้ไอ้ตัวจอเล่นได้ตัวจออยู่ได้หมดเลย
กูตายนะเว้ย
ต้องทำให้พายอ่ะ
กูทำให้อยู่เนี่ยรอแป๊บนึง
หรือกูทำให้
พอแตกตัวหนึ่งละกูเดินแล้วนะ
พายกูว่าวิ่งเลยวิ่งดีกว่าให้คนอื่นล็อกเอา
กูเดินแล้วนะ ล็อกนะ
มันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้มัน
หัวแตกตัวหนึ่ง
หัวแตกตัวหนึ่ง
เรียบรอดแล้วรอดแล้ว
อีกตัวหนึ่งเจ็บ
โอเคเพื่อนสวยสวยสวย
ใครมียามียาน้ำป่ะกูหมดแล้ว
รอวงหน้าเราฆ่ามันได้
ห้องน้ำอ่ะมีเปล่าลองเข้าไปเก็บดู
มันยังเข้าลำบาก
โอ้ยเข้ายากอะดิ
เข้าไม่ได้แป๊บนึงเสี่ยงลบ
ตอนเนี้ย
อินฟินไม่ครบนี่ใช่ปะ
อินฟินเหลือสาม
เข้าลำบากเดี๋ยวกูเข้าเองเดี๋ยวกูเข้าเองล็อกไว้ก่อนได้ปะ เข้าได้ละ
มันหัวแตกนะบอกไม่มีแล้ว
กูเปิดออกได้นะแป๊บนึง
เออมึงเอาน็อกดิกูจะเดินปาระเบิดมันไม่จบเลย วงอยู่ตรงกูนะต้องออกมานะพวกมึง
รถขวาหมด
เจ็บสองตัวเลย
ซ้ายมือมอนโผล่
น็อกตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งจอนมีระเบิดแล้วเพื่อน
ดาวอีกตัวหนึ่งดาว
ดาว
ตรงนั้นอะ
อีกตัวหนึ่งที่เดียวกันเออ
สอง
ไอ้มันเข้าห้องน้ำมันอะ
เดี๋ยวไปสโมกขวา
จอนหลังหินเล่นได้
เจ็บมากเจ็บมากอยู่ในห้องน้ำไม้ หมดแล้วนี่เออสาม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 
ยัง ห้องน้ำไม้ตัวหนึ่งห้องน้ำไม้
เฮ้ยขวามีไอ้เหี้ย
ห้องน้ำไม้น้อง ตัวท้ายไอมอนหน้ากู วิ่งวิ่งซ้ายตรงศพไอ้ไนท์
กูเนตก่อน
ตรงนี้
ดูให้มันมาดูให้ ต้องเสียงยิงเลย
เอาได้มึงเอาได้ โผล่ไปยิงได้เลยฟรี
ตายแล้วนี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่แล้วศพใครวะอินฟินเหลือสามตอนแรกใครกูนึกว่าอินฟินเหลือสาม
อีฟินเหลือสี่ ฟินเหลือสี่
เออ ไม่แต่มีมันมี
อินฟินมีสี่
แต่ศพมันอยู่ในห้องน้ำ
กูก็บอกอยู่ว่าห้องน้ำไม้ตัวนึง
ม่อนมีคนวิ่งมา
ยังไม่ตาย
เอ้า
เทียบสิเรา
กูลองจะพูดเลยว่า
คือเมื่อกี้อ่ะคนที่ยิงมึง